เพราะว่าเรื่องเราก็แบบ
นางก็เป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าเรื่องเราก็เหมือนมีคนเอามาพูดถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดได้ไหมที่แล้วด้วยซ้ำคือฝากไว้แล้ว
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับแชป
คือฝากไว้ตั้งแต่เหมือนแบบว่าเรายุติความสัมพันธ์กับพี่นิน
อืม
อันนั้นคือหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเริ่มอายุเยอะแล้วตอนนั้นน่าจะสัก33 32 33ก็
อืม
ฝากเลยดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตคือเราเป็นคนรักเด็กเราอยากมีลูก
เออ อืม อืม
เราก็เลยเอาตรงไปฝากไข่เลยอะไรอย่างนี้
เออแล้วหลายคนก็เข้าใจผิดว่าจะมีข่าวดีปีนี้เพราะว่า
งงมากทำไมลูกปีมังกรเหรอ
เราสร้างคาเฟ่ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ลูกปีมังกรเหรอ
ใช่เพราะมันยังกันอยู่ไง
ยัง
ถึงเดือนมีนาไงเออ
ไม่จริงๆเราเชื่อไหมว่าแบบมีเราต้องมีลูกหรือว่าเราแบบเอาที่เราพร้อมที่สุดอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะทุกอย่างจะดีเมื่อเราพร้อมค่ะ
อืม
ทุกอย่างจะดีทุกอย่างเลย
หรือ
เมื่อเราพร้อม
จริงๆเรามีคิดไหมว่าเราอยากมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
มันเลยมาแล้ว
เอา
เออ
แผนที่วางไว้
ถ้าเรา 30แน่เลยปะ
คือจริงๆอายุที่เหมาะสมมันควรมีก่อน30โดยประมาณเนาะเพื่อให้แบบให้ลูกเราแข็งแรงแล้วเราเองเราก็มีกำลังที่จะเลี้ยงเขาให้ดีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าอ่ะเราไม่กดดันตัวเองแล้วเราก็ไม่อยากกดดันคนข้างๆเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาตอนที่เราพร้อมดีกว่า
อืม อืม เออ อืม เออ
แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสว่าลูกต้องเกิดปีนี้ปีนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นค่ะคือถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อนะ
ขอเชิญน้องเกล มิสแกรนด์เพชรบูรณ์ครับ
เออ
แต่ว่า
หนู
ไอรู้สึกว่าถ้าเราเร่งไปแล้วเราไม่พร้อมอ่ะมันก็ไม่ดีอยู่
จุดเทียน น้ำมนต์ นะครับหมอกฤษครับขอเชิญหมอกฤษเชิญอเดอดอกสะเดา
แต่ไม่ได้แต่งปีนี้แน่นอนใช่ปะ
ยัง
ครับ
เพราะว่า
ไม่แต่ง
เชิญพี่ตีดอกสะเดาครับ
เขาบอกว่าเราวางรากฐานไว้หมดแล้วจะเปิดคาเฟ่ทำนู่นทำ
เชิญคุณแชมป์ SDF ครับ
ยังคาเฟ่ก็
นี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
หนูเล็ก
ไม่ได้เปิดอันนั้นคือไปร่วมงาน
เอาเหรอ
พี่เรครับมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี36 ครับเทียนเดียวจ้าหนู
อันนั้นคือเหมือนแบบ คาเฟ่คือของพี่แก้มกวินตา
เออ
แล้วคือเราสนิทกับแก้มแล้วพี่แก้มก็เชิญไอไปแล้วก็บอกว่าเอ้ยไอฝากเชิญแชปไปด้วยนะอะไร
อืม อ๋อ อ๋อ
ขอเชิญคุณจุ๊บจิ๊บ
เงี้ยก็เลยเอาไปด้วยกันไปร่วมยินด
โอ้ก็เคลียร์หลายเรื่องเหมือนกันีเนาะ <laughs> เออ
ต้องเคลียร์ เยอะมาก
คือตอนปีนั่นใจว่าปีนี้ไม่มีข่าวดีแน่นอน
ถัดไปเลยครับ
ยังค่ะแต่คืออย่างที่แชปเขาบอกแหละคือตัวเขาเองเขาก็น่ารักไม่แน่ใจน่าจะเห็นสัมภาษณ์หรือน่าจะ
เชิญเฮียซงครับ เชิญครับ
เออเห็น
พี่ๆน่าจะได้สัมภาษณ์เขาไปกันบ้างแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยเขาพยายามอยู่นะเขากำลังตั้งใจนะเขาพยายามเร่งตัวเองอยู่นะเพราะว่า
อืม
เขาก็รู้ว่าเราอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเด๋อเชิญครับ
เออเขาพยายามเรียกตัวเองเพื่ออยากจะแบบ
คือเขา
สร้างครอบครัวกับเราเหรอ
ก็อยากจะแบบคือเขาก็จะบอกว่าเขาเข้าใจว่าเราเองเราก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ไม่ถูกหรอกเหรอเรื่องอย่างนี้
การ ทุบเหรอทุบเลยเหรอแพรก็บอกให้ทุบ
ไม่แล้วอย่างเราล่ะตัวเราล่ะ
แล้วเลย
จ๋า
คือเราอะพร้อมไหมอย่างเงี้ย
วีวีมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดครับ
จริงๆเราก็คือด้วยอาชีพการงานหรือด้วยอายุจริงๆมันก็พร้อมแล้วล่ะแต่ว่าเราเองเราก็อยากจะทำทุกอย่างวางรากฐานให้มันดี
น้องวีวีครับมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดเชิญครับ
ดีกว่านี้อืม
ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่าด้วยอย่างที่ทุกคนรู้แหละสภาพเศรษฐกิจหรือว่าไม่ว่าจะ สังคมสมัยนี้เนาะมันจะต้องวางรากฐานแน่นมากสำหรับเด็กคนนึงที่จะเจริญเติบโตแล้วเอาชีวิตรอดในสังคมสมัยนี้อะไรเงี้ย
อืม เออ เออ อืม
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องพร้อมมากๆประมาณนึงเลยอะไร
มีถามเขาไหมว่าเขาต้องเร่ง
วีวีมาผิดชุด
make money เท่าไหร่ถึงจะพร้อมสำหรับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
เราไม่ถามเรารู้สึกว่าเรา
เราอะไรเงี้ย
ไม่ไปกดดันหนอ
ไม่กดดัน เราไม่กดดันเขาเลยคือเขาก็จะแบบเขาก็จะกลัวว่าเขาก็จะบอกว่าเขาจะเร่งนะเพราะเขากลัวเราไม่อยู่เขากลัวเราไม่รออะไรเงี้ยแต่เราก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราเข้าใจแล้วอีกอย่างคือเราฝากไข่แล้วมันไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
เออ เออ อืม
พี่บอลเชิญยิ้มครับเชิญครับพี่
กดดันอะไรเรื่องนี้เลย
แสดงว่าเขากำลังจริงเหมือนแต่งกับเราแล้วเราอะครับความรู้สึกเลยครับเพราะเขาทำแบบดีขนาด
บอลครับ
คนนี้เป็นแบบมันใช่ไหมเออ
นี้อะไรเงี้ย คิดว่าไหม
ทุกครั้งความรักคือหวังหมดค่ะ
จากฝากชีวิตไปหมด
คือไม่ใช่คือทุกคนอะเวลามีความรักอะเชื่อว่าอยากจะทำให้ความรักครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายอยู่แล้ว
อืม
อยากจะให้ความรักครั้งนั้นดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คิดว่า
เราพี่ขออนุญาตถามพอดีว่ามี
ได้
สุดท้ายพี่ทนายเจมส์ครับ
แบบว่าไปกับพี่อาร์มอะไรอย่างเงี้ยเราได้
ใครนะพี่นิน
พี่นิน
อืม
ทำไมนะคะ
เขาแบบว่าไอเนี่ยเราจะพอจะทราบข่าวไหมเพราะเรื่องเราก็แบบ
นางก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เพราะว่าเรื่องเราก็เหมือนมีคนเอามาพูดถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดได้ไหมแต่ว่าเท่าที่ทราบที่พี่นินบอกก็คือเป็นเพื่อนกันคือเขามี
เออ
สุดท้ายเลยครับ
เพื่อนแบบ เขาเป็นเพื่อนแก๊งพี่ชาย
อืม
พี่หนิงอะไรเงี้ยคือเขาเป็นแก๊งแบบแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยเขาสนิทกันอยู่แล้วด้วย
อืม ที่อืม อุ้ยแสดงว่าไอซ์เวลาจะจบรักกับใครก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือน
เคย ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ใช่ใช่คือไอไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้หมดเลย
อืม
อ
อืม
ใช่
ืม
ใช่ครับแต่กับพี่แซมก็
กับแชปก็คือณวันนี้มันดีมากๆค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำอนาคตร่วมกันให้ดีอะไรเงี้ยตอนนี้แชปก็ทำธุรกิจค่อนข้างเยอะเราก็คือ
อืม
support แล้วก็ช่วยเหลือกันทุกอย่าง
แล้วก็
เราก็ทำเหมือนกัน
ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาตจุด
เราก็ช่วยกันค่ะช่วยกันทำมาหากิน
เทียนบูชา
โอเค
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ